สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มย่อยของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการคัดแยกขยะค่ะ ซึ่งคุณครูมีวิธีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องและถูกวิธีมาให้เด็กๆดูนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
วิธีการแยกขยะให้ถูกต้อง การแยกขยะเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้เรากำจัดขยะได้ถูกวิธีมากขึ้น ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดปริมาณขยะ เพิ่มการนำกลับมารีไซเคิล ขยะบนโลกก็จะลดลงด้วย การแยกขยะก็ง่ายนิดเดียว แยกตามสีถัง ถังขยะสีเขียว สำหรับขยะอินทรีย์ ขยะเปียก ขยะอินทรีย์ คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้แห้ง ส่วนประโยชน์จากการแยกขยะ สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่ต้นไม้ แปลงผักสวนครัวได้ ถังขยะสีน้ำเงิน ถังขยะสำหรับขยะทั่วไป เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร กล่องโฟม กระดาษชานอ้อย ถังขยะสีเหลือง สำหรับขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้ว แต่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้ง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แล้วทิ้ง เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ ประโยชน์จากการแยกขยะ สามารถผลิตขาเทียม ผลิตหลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ ถังขยะสีแดง สำหรับขยะอันตราย ขยะอันตราย คือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัสดุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัตถุติดเชื้อ วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ กระป๋องสเปรย์ ส่วนประโยชน์จากการแยกขยะ แยกเพื่อนำไปจำกัดอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้รั่วซึมลงแหล่งน้ำหรือชั้นผิวดิน
คำถามน่ารู้ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆเคยทิ้งขยะเองหรือไม่คะ ข้อที่สอง เราควรทิ้งขยะที่ไหนคะเด็กๆ ข้อที่สาม เด็กๆเคยเห็นถังขยะสีอะไรบ้างคะ ข้อที่สี่ ถังขยะสีไหนควรทิ้งขยะประเภทใดคะเด็กๆ เรามาร่วมกันหาคำตอบและตอบคำถามกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการแยกขยะนะคะ การแยกขยะก็จะมีวิธีง่ายๆเลย ก็คือการแยกตามสีของถังขยะนั่นเองนะคะ และประโยชน์ของการแยกขยะก็คือ แยกเพื่อที่จะนำไปกำจัดอย่างถูกต้องและถูกวิธีนะคะ เพื่อไม่ให้ขยะนะคะรั่วซึมลงไปในแหล่งน้ำและรั่วซึมลงไปในผิวดิน นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการคัดแยกขยะในกิจกรรมกลุ่มย่อยของเรา เด็กๆอย่าลืมนะคะ เราควรทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกถังและถูกวิธีนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ